สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราทั้งสองอยู่ในงาน
โครงการเสริมสร้างประสบการณ์ด้านภาษาไทยห้องเรียน tlp สกรระดับอำเภอยะรังค่ะ
ซึ่งวันนี้เราจะมีตลาดภาษาในการเรียนรู้ฐานการเรียนรู้ซึ่งมีทั้งหมดด้วยกัน7ฐาน ทีนี้วันนี้เรามาดูซิว่าแต่ละฐานเขามีการนำเสนอภาษาตลาดภาษาในรูปแบบไหนบ้าง เชิญทางนี้เลยค่ะ
ที่เป็นภาษาประจำชาติ เป็นมรดกทางชาติวัฒนธรรมของชาติ ใช้ภาษาจึงเป็นทักษะที่มีประสิทธิภาพและการใช้อย่างคล่องแคล่ว มีคุณธรรมและมีนิสัยรักการอ่าน
ที่ขอให้มาเนี่ยต้องเป็นพี่เลี้ยง ให้กับห้องเรียน tlp ด้วยนะ เดี๋ยวพาเขาไปซื้อ
ค่ะ ทีนี้เรามาดูว่าฐานที่หนึ่งเขามีภาษาตลาดภาษาในรูปแบบไหนได้บ้างเชิญค่ะคุณครูฐาน
ค่ะฐานที่ 1 เป็นฐานภาษาไทยอ่านคล่องนะคะ ในวันนี้เราจะนำเสนอเมนูขนมจาก เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นในพื้นที่ โดยการนำวัตถุดิบจากในธรรมชาติบ้านเรานำมาใช้ในการทำขนมนะคะ ขนมจากจะมี วัตถุดิบและส่วนผสมก็มีแป้งข้าวเหนียว น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย มะพร้าวขูดหยาบ และก็เกลือป่น โดยการตัดใบจากให้มีความยาวประมาณ 1 ฟุต และใช้ไม้กลัดค่ะ
แล้วก็ให้พวกเราเหมือนกับใช้
โดยกิจกรรมในฐานก็จะเป็นแบบฝึกการอ่านออกเสียง โดยการที่เราให้เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับ ความรู้เกี่ยวกับขนมจาก โดยเป็นคำศัพท์ แล้วก็ให้เด็กอ่านเป็นคำอ่านค่ะ
เรียนกัน
แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือจะให้เด็กนำตัวอักษร มาผสมคำให้เป็นคำศัพท์ที่เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับวัตถุดิบและส่วนผสมของขนมค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับกิจกรรมดีๆจากฐานที่หนึ่งนะคะ
สำหรับฐานที่2นะคะจะเป็นฐานอาชีพพารวยนะคะ ซึ่งภายในฐานจะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะให้คุณครูประจำฐานเป็นคน แนะนำเลยนะคะ
สวัสดีค่ะฐานเรานะคะเป็นฐานอาชีพพารวยนะคะ วันนี้นะคะฐานของเราเนี่ยได้นำเสนอในเรื่องของอาชีพที่หลาย ๆ คนสนใจนะคะในพื้นที่เพราะวัตถุดิบในส่วนใหญ่นะคะ เป็นวัตถุดิบในพื้นที่นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะอาชีพที่เรานำเสนอนะคะเป็นเรื่องของข้าวเกลียบปลานะคะ
ใช่ ใช่ครับเป็นข้าวเกรียบปลาย่างนะครับใส่น้ำจิ้มนะครับเราก็จะมีกิจกรรมให้เด็กเนี่ยได้มาเรียนรู้วิธีการที่จะไปซื้อของนะครับการพูดภาษาไทยเนี่ยเราจะต้องใช้ประโยคอะไรบ้างนะครับในการสื่อสารเพื่อที่เราจะได้ซื้อได้อย่างถูกต้องนะครับประมาณนี้ครับ
ใช่แล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังมีช่องทางนะคะเกี่ยวกับการอาชีพนะคะ ที่น้องๆนักศึกษานะคะที่เข้ามาในฐานของเราแล้วเนี่ยได้เรียนรู้ในเรื่องของการทำอาชีพนะคะ การเลือกอาชีพที่เหมาะสมกับพื้นที่ หรือว่าเลือกอาชีพที่ตัวเองถนัดนะคะ หรือว่าช่องทางในการ ทำอาชีพนะคะ ให้เกิดรายได้ให้กับน้องๆนักศึกษานั่นเองค่ะ
แต่ทุกคน
ค่ะต่อด้วยฐานที่3นะคะเป็นฐานตลาดภาษาการค้าออนไลน์ที่เรามาดูว่า ในฐานนี้คุณครูเขามีกิจกรรมนำเสนออะไรได้บ้างคะเชิญค่ะ
สวย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตลาดการค้าออนไลน์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสองฐานย่อยนะคะ ในกลุ่มนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของน้ำแข็งใสโบราณนะคะ ก็จะสอนนักศึกษาเกี่ยวกับการขายนะคะ ขายอยู่ที่บ้านนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ อย่างเช่น Grab Line Man แบบนี้นะคะ ก็สามารถทำขายได้ถ้าลูกค้าที่อยู่ในเมืองนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นฐานที่2ฐานที่2ก็คือจะเป็นในเรื่องของการขาย ผ้าคลุมแล้วก็เครื่องแต่งกายของสตรีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาสอนในเรื่องของคำศัพท์ แล้วก็การไลฟ์สดนะคะ ผ่านออนไลน์นะคะ ว่าขายผลิตภัณฑ์อยู่ที่บ้านหรือว่าผ่านแอปพลิเคชันของ TikTok นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ การไลฟ์ต่างๆนะคะค่ะ
บัญชี
ในเนื้อหานะคะ ในฐานนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการใช้คำศัพท์ต่างๆนะคะ ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เราขายนะคะ แล้วก็จะสอนในเรื่องของวิธีการนะคะไลฟ์สดนะคะ ในเรื่องของการขายสินค้าหรือว่าการโพสต์สินค้าต่างๆนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ให้กับนักศึกษาด้วยในวันนี้นะคะ สามารถที่จะเรียนรู้ได้ในฐานการขายออนไลน์ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันในฐานที่ 4 นะคะ ก็คือฐานบาริสต้าพาเพลินนะคะ เราเห็นว่าฐานเนี้ยจะซุ้มอลังการมากเลยนะคะ ซึ่งภายในฐานเนี่ยจะมีอะไรบ้างจะจำลองการขายยังไง เดี๋ยวเราไปฟังคุณครูประจำฐานกันเลยนะคะ
สวัสดีครับฐานเราฐานบาริสต้าพาเพลินนะครับ ซึ่งฐานของเราเนี่ยนะครับหลักๆคือเราจะขายกาแฟนะครับกาแฟซึ่ง มีทั้งกาแฟร้อนกาแฟเย็นนะฮะแล้วก็มีชาดำเย็นแล้วแต่นักศึกษาจะช้อปปิ้งหรือว่าจะซื้อนะฮะในส่วนของกิจกรรมของเราเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างเดี๋ยวให้อาจารย์อัศนีนาได้ อธิบายนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างครับในส่วนของฐานของเรานะครับบาริสต้าพาเพลิน
ค่ะสำหรับกิจกรรมแรกนะของเราก็คือจะเป็นกิจกรรมคู่ชั้นอยู่ไหน นั่นหมายความว่าเราจะมีคำ ที่เป็นคำเกี่ยวกับน้ำที่เราจะขายวันนี้คือเกี่ยวกับบาริสต้าทีนี้เราจะมีเราดูว่า เช่น ครูเราก็จะแจกเป็นบัตรคำต่างๆ ให้กับนักศึกษา เช่นน้ำ กับหวาน ทีนี้พอ ครูฐานพูดคำว่าน้ำหวานเด็กก็จะเอาคำเหล่านี้ไปเสียบตรงที่เป็น สื่อที่เราเตรียมไว้ ต่อมากิจกรรมที่2เป็นภาพสื่อความหมาย ซึ่งเราก็จะมี เช่น มีรูปหนึ่งรูปให้เด็ก และเราก็จะมีคำหนึ่งคำให้เด็กเสร็จนี้เด็กก็จะดูว่าพอเราโชว์ภาพนี้ขึ้นมาปุ๊บ เด็กก็จะรู้ได้ทันทีว่านี่คือเกี่ยวกับอะไรคะ น้ำชาเด็กก็จะหยิบคำว่าน้ำชาไปเสียบที่สื่อที่เราเตรียมไว้กิจกรรมที่3เป็นกิจกรรมคำสลับอักษร ทีนี้เราก็จะเรียงคำเป็นกอไก่ถึงฮอนุฮูกอย่างเช่นกลาง น้ำ น้ำโกโก้ อย่างเงี้ย เด็กก็จะเอาคำแต่ละคำมาสลับกันให้เป็นน้ำโกโก้ เป็นต้นค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ เราอยู่ในฐานที่ 5 ซึ่งเป็นฐานเกี่ยวกับภาษาไทยเขียนเป็น ทีนี้เรามาดูว่าครูในฐานนี้เขามีการนำเสนอเกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาไทยแบบไหนบ้าง เชิญค่ะ
ค่ะ ก็ในฐานภาษาไทยเขียนเป็นนะคะ ก็คือเป็นคำศัพท์ที่นักศึกษาของเราเนี่ยจะเจอในทุกๆวันนะคะ ไม่ว่าจะการไปซื้อขนมหรือว่าไปเข้าเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นคำศัพท์ที่เขาจะได้เจอในชีวิตประจำวันในทุกๆวันนะคะ ซึ่ง
อย่างเช่น
อย่างเช่นก็คือเหมือนกับบัตรคำที่เราเอามานะคะ ก็คือจะเป็นส่วนหนึ่งของบัตรคำที่มันอยู่ในร้านนะคะ ซึ่งบัตรคำเหล่านี้เนี่ยก็จะให้นักศึกษาเนี่ยได้ศึกษาว่าสมมุติลูกอมเนี่ยเขาสะกดยังไง เขียนยังไงนะคะ แล้วก็ให้เขาอะไปดูผลิตภัณฑ์จริงว่ามันเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งแบบฝึกการฝึกของเราอ่ะ เราก็จะให้แบบฝึกมาเป็นสองส่วนด้วยกัน ก็คือการสะกดคำให้ถูกต้อง แล้วก็การที่เราจะมีคำใบ้ในการให้เด็กอ่ะเขียน อย่างเช่นคำว่าโอชิเนะ ก็คือจะเป็นสระโอ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของออ่าง แต่ว่าให้เด็กอ่ะรู้ว่าตัวเนี้ยคืออะไรนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างส่วนหนึ่งค่ะ
โอเคค่ะ ทีนี้เราไปต่อด้วยฐานต่อไป
ฐานภาษาไทยสะกดได้ เป็นฐานที่เกี่ยวกับการจำลองการขายผักและผลไม้ในโชเล่ ซึ่งจะเป็นการตั้งชื่อร้านเกอดากีตอ ก็จะให้นักศึกษาเนี่ยนะคะ ได้รู้จักผักและผลไม้ โดยจะให้นักศึกษาเนี่ยหาบัตรคำ และก็ให้นักศึกษาสะกด โดยเราจะมีบัตรคำเป็นพยัญชนะและสระ ซึ่งจะมีผักผลไม้ต่างๆ นานาชนิดในการขายในโชเล่ อย่างเช่น ผักกาด ผักบุ้ง ผักกาดขาว แครอท มะเขือ และผลไม้ก็จะมีฝรั่ง กล้วย แอปเปิ้ล ซึ่งจะให้นักศึกษาเนี่ยนะคะ ได้หาคำศัพท์เหล่านี้ แล้วก็มาสะกดเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยนะคะ สามารถที่จะสะกดแล้วก็อ่านได้ค่ะ